Say hi กับวัยรุ่นชาว Mobile Legends ไมบอกทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแนวทางการเล่น X-BORG นะ ใน rank ของ100ดาวบวกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงโหดแค่ไหน ผมบอกเลยนะครับว่า X-BORG อ่ะเป็นตัว meta offlane ที่แบบเถื่อนมากนะครับ ไล่ burn tank ได้แบบมันมาก แต่ผมบอกเลยว่าผม spam X-BORG อ่ะมา3 ID แล้วนะ แล้วก็100กว่าดาว3 ID ทั้งหมดเลย โอเค จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า let's go มาดูกันที่เซตไอเทมของ X-BORG กันก่อนเลยนะครับ อันนี้รองเท้าก็จะเป็น basic นะ อันนี้ถ้าสมมติเพื่อนๆเจอตัวกายภาพเยอะก็ให้ออกมาเป็นรองเท้ากันกายภาพนะ แต่สมมติแบบทีมเขามี CC เยอะอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนมาออกเป็นรองเท้ากันเวทนะ อันนี้ก็จะกัน CC นะครับ ผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่า X-BORG อาจจะมี core item อยู่ 3 ชิ้นนะครับ ซึ่งแบบจะต้องบังคับออกนะ จะมีเป็นขวาน stack แล้วก็เป็นคาถา slow จากนั้นก็ได้มาเป็นเกราะอมตะอันนี้นะครับตายเกิด ของชิ้นแรกก็จะเป็นขวานสงครามนะครับ ขวานเก็บ stack อันเนี้ยจะเป็นของ damage ของ X-BORG นะครับ จะได้เรื่องของ HP แล้วก็จะได้เรื่องของ cooldown นะครับ แถมเป็น True Damage ด้วยนะ นี่อันนี้ X-BORG ชอบมาก ยิ่งเผาไปนานยิ่งแรงนะครับ เหมาะกับ X-BORG สุดๆ ต่อมาก็จะเป็นคาถา slow นะครับ คาถา slow นี้ก็จะได้เรื่องของเลือดแล้วก็วิ่งไวนะ แล้วก็จะได้เผา slow เขาได้แบบง่ายขึ้น แต่ส่วนสำคัญของคาถา slow เลยก็จะคือนี่ครับเอฟเฟกดูดเลือด 10%นะ อันนี้ก็ทำให้ X-BORG เริ่มมี sustain ในเลนมากขึ้นละ แบบเริ่มยื้อได้แบบเก็บถัง E แล้วก็เผาเผาเผานะครับแล้วก็เด้งเด้งเด้งนะตอนนั้นก็จะเป็นเกราะอมตะนะครับ เกราะอมตะนี้ X-BORG ครับเขาจะมีเลือดอยู่ 2 ส่วนถูกไหม แต่ถ้า X-BORG ตายอ่ะเลือด2ส่วนนั้นก็จะกลับมานะครับ ก็คือแบบมันจะปวดมากๆเลยนะ แบบ X-BORG ตายปุ๊บก็จะได้เกราะมา พอฟื้นคืนชีพมาเกราะแตกก็จะแบบเป็นอมตะแป๊บนึงวิ่งหนีออกมาได้ คือแบบปวดสุดๆ ต่อมาก็จะมาเป็นขวานเกลียดชังนะครับ ขวานเกลียดชังนี้ อันนี้ผมก็จะแบบออกทุกเกมนะ มีแค่บางเกมที่แบบจะต้องเปลี่ยนของแบบเวทเขาเยอะกายภาพเขาเยอะเงี้ย มันหนักจริงๆจะต้องออกเป็นของแทงนะครับ แต่ถ้าไม่ได้แทงเยอะขนาดนั้นแล้วแบบเกมเรานำๆหรือแบบเขา burst เกราะเราแตกได้ไม่ไหวเงี้ย ก็ต้องออกมาเป็นขวานนี้นะครับ ขวานเกลียดชังนี้ก็ได้แบบดูดเลือดนะ แล้วก็ลด cooldown ต่อมาไอเทมชิ้นสุดท้ายนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าสมมติตัวเวทเขาเยอะ หรือว่าตัวกายภาพเขาเยอะให้ออกเป็นของกันครับ ถ้าเวทเขาเยอะอย่างเวท burst อย่างเงี้ยก็ให้ออกมาเป็นโล่เอเทนานะแต่ถ้าแบบเป็นเวทแบบต่อๆแบบลิเลียเงี้ยก็ออกมาเป็นไอ้นี่ครับเกราะทอง แต่ถ้าแบบเจออย่างโนแลนฟันนี่หรือว่าแบบพวกตัวกายภาพอย่างเงี้ยครับซันเซินตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับออกมาเป็นเกราะโบราณนะ ส่วนถ้าสมมติเพื่อนๆอยากได้ damage อะครับก็ออกมาเป็นนี้ได้นะของชิ้นสุดท้าย แต่นี้ผมว่าจะบางไปนะสำหรับช่วง late game ก็แนะนำให้เป็นออกของแท้งดีกว่า แต่ถ้าสมมติของมันตันจริงๆแล้วเพื่อนๆอยากจะขายรองเท้าใช่ไหมครับก็ขายรองเท้าแล้วออกมาเป็นนี้นะ นี่คาถาไฟคาถาไฟก็จะมีเป็นเลือดแล้วก็มีเป็น speed ถูกไหมครับ เราออกมาเป็นคาถาน้ำแข็งก็จะมี speed ด้วยนะ โอเค ของก็จะละเอียดหน่อยนะครับ เพื่อแบบให้รู้สึกนะว่าแบบเรามันโหดจริงๆ โอเค ต่อนั้นก็จะมาเป็น Emblem นะครับ Emblem วันนี้ผมการันตีนะครับว่าต้องใช้ Emblem Tank นะ อย่าไปใช้ Emblem นักสู้นะครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมอ่ะเกาะเราจะแตกง่ายมากเมื่อเป็น Emblem Tank นะ จะทำให้ต้นเกมเราเล่นง่ายเซต Emblem ก็จัดไปตามนี้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นดูดเลือดทำให้เราตายยาก อันนี้ก็เป็นดูดเลือดนะจากการ burn ไฟของเรา แล้วก็มาเป็นวิ่งไวนะครับ เพื่อได้แบบ burn kite เขาเดินตามทันนะ spell ก็ได้มาเป็น flicker นะครับ นี่เอาไว้ flick ulti flick ออกอะไรเงี้ย โอเค แนะนำเซต item X-BORG ก็หมดแล้วนะครับ โอเค เราไปดูกันใน gameplay กันเลยดีกว่า let's go โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เริ่มแรกเอา skill หนึ่งแล้วก็ซื้อรองเท้านะ จากนั้นเราดูก่อนว่าเราเจอตัวอะไร โอเค เจออวิจง อวิจงชุบ X-BORG แอบแพ้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะออกมาเป็นรองเท้าเกราะก่อนนะ เพื่อการ stack อวิจงนะครับ ได้โดนเบาขึ้น โอเค แอบพุ่มเราจะไม่เปิดก่อนนะครับ เราจะให้เขาเปิดก่อนนะ กลับมายกไก่ เฮ้ย ไม่โดน skill 2เขาเรียบไม่โดน1เขาเรียบร้อยแล้วก็ burn ฟรี นี้เรา burn ได้ครึ่งเดียวนะ เดี๋ยว2เขาจะมา เดี๋ยว1เขามาโอเค ตามระบบ สวย รอนะครับ โอเค บอลเลนมา เราแค่รอซ้อนพอนะครับ สวย เฮ้ย บอลเลนหน้าตาย แต่ผมก็แตก เคมาซิสหมด อย่างสวยเลยนะครับเมื่อกี้ เอาเดี๋ยวเราไม่ต้องรีนะครับ X-BORG ถ้าเกาะเราหมดอะเราสามารถเก็บ stack กับ creep ตัวนี้ได้นะ วิธีการเก็บ stack เนี้ยให้เราทำ damage ไปเรื่อยนะครับ จากนั้นพอถัง E ครบ2ถังอะเราค่อยใช้ skill 2นะในการดูดเข้าตัว เราปั๊มอยู่อย่างเงี้ยแหละ แม้ได้หลังถัง E หลายถัง เราไม่เน้นรีบฆ่านะครับ วิจงเหมือนเดิม รอบนี้ เขาอัพไอ้นี่มา โอเค เกาะเราต้องแตกอะ โอเคเกาะไม่แตก เฮ้ย แตกว่ะ โอเค ไม่เลย เหมือนเดิมนะครับ แต่นี้เพื่อนเรามานะ แต่นี้ผมลึกมากไม่ได้อะ โอเค เต่าเกิดบน เดี๋ยวผมต้องรีบเก็บถัง E ละ เขียวได้ถัง E ละ มา เอาวิจง โอเค ไม่ครบสแต็ก ต้องไปละ ไม่โดนเมนู เป็นเนี้ยไว้อยู่ด้วยนะ นี่ผมเคลียร์เลนละ ว่าไปก็ทำอะไรไม่ได้ damage เราไม่ค่อยมีนะครับ โอเคเมื่อกี้เกือบสวยละเขาเวทเป็นนี้นะแต่เป็นนี้เราเวทคืน ลงไปป่วนๆหน่อย โยกซ้ายโยกขวาหน่อยนึง วิจงเป็นเนียวน่าจะรอดนะ ไม่ต้องไปเติมนะครับ เคคลิปไปเดี๋ยวเราไปกลาง โอเคซื้อเป็นนี้ต่อนะขวาน stack X-BORG patch นี้จะเก่งก็ต่อเมื่อมีขวาน stack แล้วก็มีเป็น เอ้ย คาถา slow นะครับ ไล่ burn ไป เขายังไม่ตายนะครับเรายังตีไม่ได้นะ สมาธิเข้าวาเลนเรา น่าจะหิวจัด ไม่ตายเขาลด damage 60% แต่เราตายแทนนะ ไม่เป็นไรสวยอยู่ ได้เรื่องอยู่เนี่ยอวิจงเงินเกือบเท่าเรานะครับ เขาได้ขอทองเรานะ เหตุเป็นนี้เรายังตึง สวยสมัยอัดหัวตาย โอเค ผมต้องเคลียร์เลนก่อนนะเดี๋ยวมาติดมาบน ผมอยากฟาร์มก่อนอะ ฟาร์มให้ได้ขวาน stack ที่คันนี้โดน โอ้ อาทิตย์เขา skill 2โอเค แตกเหมือนเดิม เมโนเขาไม่น่าออกได้นะ เดี๋ยวมาเล่นก๊อปด้วยสวยจัด จังหวะนี้ ผมช่วยเฟนเนียลก่อน โอเคได้ถังอีละ เลนเราอย่าเพิ่งรีบไปสนนะครับเอาเต่าก่อนนะ พอทีมเหมือนเดิมนะครับถัง E 2ถัง ก็ดูเข้าตัว กลางเราโดน เยี่ยวิจง สวยจัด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  ออกเลยนะครับ ออกไปเหมือนเดิม โอเค อันนี้ผมจะเข้าเลนนะ เราได้เป็นคาถาเราได้เป็นขวานสแต็กมาแล้ว เสียงโดนพี่จงโอ้แต่พี่จงเขาสับไปแล้วไปผมไปละ ขอนี้หน่อย2ถังเต็ม เอาเลือดหน่อยนะครับ โอเค นี่มันก็จะแบบตึงๆหน่อยนะครับกด5ในแรง100ดาวบวกนะ เดี๋ยวพี่จงมา เขาทำสแต็กเต็มเขาเลยวิ่งไวนะ เลนกลางมาทิศ เขียนไม่ถึงละ พี่จงหลัง เขียแตกอย่างเงี้ย จิ้งจกเบิร์นไฟแล้วเราต้องอันตินะ สวยด้วยเฟนีเราอย่างช่ำ โอเคคาราสโล อุยจงเขาจะเริ่มแพ้เลมไปเทียช้าๆนะครับ ก็แบบ X-BORG จะกินตัวตู้ๆอย่างวีจงนะ สังเกตได้ว่าในเลนอะพอแบบหลังๆเขาเริ่มไม่ไหวเราแล้วนะด้วยเรื่องเงินด้วยอะไรด้วยคารีขึ้นบน แต่ผมจะฝืนธรรมชาตินะ บอกเลยว่า รุ่นนี้ฝืนธรรมชาติ เอาไม่ตายดิวัยรุ่น โดดดิปุ้มเหมือนเดิมเรียบร้อย บอกเลยว่ายั้งแรงคาริสายแทงนะเมื่อกี้ ใช่ไหมใช่แหละใช่ เห็นไอเทมเขาอยู่แต่เพื่อนเราโดนยับเลยว่ะ ว่าเดี๋ยวมาทิศมาแน่เลย โอเค ผมป่วนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามีทางอีเล่นละ โอเคมาทิศแตก วางซีสองด้านหลังเลย ไมโนด้วยไมโนด้วยวัวลนไฟ บอกเลยว่าสโลว์สุดๆเฮ้ยจิ้งจกมา จิ้งจกมา จิ้งจกเบิร์นไฟจิ้งจกเบิร์นไฟ จิ้งจกเบิร์นไฟ ไมโนไม่ต้องกรอบแล้ววัยรุ่น ทางไหนดีทางไหนดี โอ้วาเลียรักเพื่อนมาก ตายแทนเพื่อนเลยไป ตายพร้อมกันเลยวัยรุ่น อุ้ยมาทิตผมลืมดู มาทิตไปไหลเสียมานะเมื่อกี้แล้วมาสับเรา โอ้โหมาที่จังว่า เป็นนี้น่าจะรอดนะครับ โอเคตอนนี้ก็เกิดมาแล้วนะต้องไปไฟหลอดนะครับ แต่ไงเขาต่างอยู่ถ้าเขาได้หลอดนี่เขาจะยื้อเกมเข้าไปอีก เอาไอ้ปลาไหลก่อนเลยนะ เมนูทุบยังสวยเป็นเนียวกดได้นะ ผมว่าต้องออกแล้ว เราช่วยวาเลนหน่อยนึงนะครับ ไปไปไปรีบไปเติม อาทิตย์แตกนะครับ เบิร์นเขาไปเลยนะค่อยๆระเบิด คารีอย่าเปรี้ยวคารีอย่าเปรี้ยว เรามีตายเกิดแล้วนะเราเปรี้ยวได้นะครับ เดี๋ยว ชิ้นหนึ่งของเอาแผ่นนี้ดีกว่า ขวานแดง เอาไว้ซับเทนนะครับให้เกาะเราแน่นๆขึ้น ไอเกียวสวยจัด โทษทีว่าเกาะเรามาวัยรุ่น โอ้โห ชุดเกาะมาแล้ว เอาเกาะเกิดโอ้วาเลียถึกจัง นี่หลอยกลางนะครับ แปะเลย เล่นต่อได้นะครับห้าวๆแต่ เพื่อนเราตายหมดแล้วนี่หว่า ผมว่ากลับไปรีก่อน ก่อนเราจะมาละ ขายมีดเล็บไปก่อนนะครับซื้อธนูมา2อัน เอาลบผู้ดาว เบิร์นคีปไปเลยนะครับเลือดเราเพิ่มไปนะเรามีคาถาสโล ชุบโอ้ยเตาแก๊สวาเลีย คารีเหรอ มาทิต สวยนะครับเพื่อนมาทัน ไม่ตายถึกวัยรุ่น มีเจนเลือดแล้วก็เข้าไปเล่นต่อนะครับ ไปจัด โอ้โห โดนสโลว์เดินแทบไม่ออก จบนะครับ GGWP Good Game Well Play ปิ้ง โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ X-BORG เป็นไง อย่างสนุกเลย เล่นแบบห้าวๆด้วย อันนี้ในแรง100ดาวบวกนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างนะ ถ้าเป็นตัว meta เดี๋ยวผมจะทำให้ก่อน แต่ถ้าตัวไหนไม่ติด meta ผมจะยังไม่เอามาทำให้นะครับ โอเค ไปละ เจอกัน บ๊ายบาย